สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการรวมตัวการผนึกกำลังกันของประชาคมโลก และประชาคมอาเซียนด้วยนะครับ ดรสมชายหัตถ์ลีลานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด และตำแหน่งใหม่ล่าสุดสดสดร้อนๆนะครับ ก็คือนายกสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยจะมาวิเคราะห์ให้แตกฉานให้ลึกซึ้งไปเลยว่าการรวมตัวกันมีความสำคัญอย่างไร สวัสดีครับ ดรสมชายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็เข้าประเด็นเลยดีกว่าว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยโลกทั้งโลกเนี่ยเขาให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องการรวมตัวผนึกกำลังกันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับ ถ้าเราดูวิวัฒนาการนะครับจากการรวมตัว ถ้าเราจะเห็นว่าการเจรจา รอบอุรุกวัยและพัฒนามาเป็นเรื่องของ ดับเบิลยู ที โอ นะครับ
ครับ
แล้วก็มาเป็นเรื่องแกตเป็นอะไรก็แล้วแต่จนกระทั่งมีเรื่องของ นาฟตา อาฟตา นะครับก็คือการรวมตัวของประชาคมเศรษฐกิจ อย่างถ้าพูดถึง
อืม
นาฟตา นี่ก็เป็น North America เนี่ยก็คือฝั่งอเมริกา ทางอเมริกาเหนือนะครับรวมไปตั้งแต่เม็กซิโกแล้วก็แคนาดาอย่างนี้นะ
ครับ อืม
แล้วก็มาพูดถึง อาฟตา ก็ประเทศไทยเราก็พัฒนาจนกระทั่ง วันนี้ก็เป็น เอ อี ซี
เอ อีซี
เห็นภาพนะครับ
อย่างยุโรปก็เป็น อี ยู
อี ยู นะครับ
ครับ
จะรวมกันแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็มีการรวมกันก็ได้ประโยชน์ร่วมกันเราจะเห็นว่าวิวัฒนาการของการรวมตัวกันเนี่ยก็มีทั้งดีและเสียนะครับ
ครับ
แต่ว่าทุกบทเรียนทุกการรวมตัวหรือว่าการอยู่ร่วมกันนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าข้อดีมากกว่าข้อด้อย เพียงแต่ว่าข้อด้อยนั้นเนี่ยก็เป็นอุปสรรคที่อาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อน
อืม ครับ
แล้วก็พัฒนาไม่เจอกันไม่เคยเห็นปัญหาเวลามารวมมันก็จะมีคนแข็งแรงกับอ่อนแอ
ไม่คุ้นเคยกัน อ่า ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อย
อืม
คลุกคลิกคลุกคลิกอยู่กันจนกระทั่งเข้ากันได้
ครับ
ทำทำไมถึงพูดอย่างนี้นะครับเราจะเห็นว่าปัญหาในทศวรรษนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็เริ่มคลี่คลายกันเป็น เป็นระยะระยะเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตั้งแต่ อี ยู รวมตัวกันมาเนี่ยก็ถ้าย้อนไป สิบกว่าปีแล้วเนี่ยทุกคนก็บอกเออมันก็มันก็ดีนี่แต่พอมาถึงวันนี้เราก็เริ่มเห็นปัญหาว่า อี ยู รวมกันแล้วก็เห็นไหมฮะว่า เงินที่มีสกุลแข็งแรงกว่าก็ อยู่ได้
ครับได้เปรียบไป
แต่เงินได้เปรียบแต่คนที่มีเศรษฐกิจอ่อนแอกว่าก็เวลาไปรวมกับเขาแล้วก็อาจจะลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะอยู่รวมกับคนอื่นได้เนี่ยก็ต้องมีความสามารถมีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนเรื่องความสามารถแข่งขันเรื่องเทคโนโลยีเรื่องของโน้ตฮาวเรื่องของกำลังเงินทุนนะครับแล้วเรื่องความได้เปรียบเรื่องของสินค้าเรื่องทรัพยากรสิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบโดยรวมว่าเวลามาอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยจะใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างไรแต่ถ้าเกิดเข้ามาอยู่ร่วมกันแล้วก็กลายเป็นว่าอีกฝั่งหนึ่งได้เปรียบอีกฝั่งเสียเปรียบ
ครับ
อันนี้มันก็อาจจะเป็นปัญหาหน่อยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นปัญหายังไงก็แล้วแต่ก็ยังพึ่งพาอาศัยกันเราจะเห็นว่าการรวมตัวเนี่ยของ
อืม
อี ยู นะ
ครับ
เขาช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็นี่ถ้าไม่มีการรวมตัวกันอย่างนี้เนี่ยนะครับป่านนี้เนี่ยนะกรีกเอ่ยหลายๆประเทศเอ่ยนะครับที่สปงสเปนนะอิตาลีเนี่ยไปเลยนะ
อาจจะล่มสลายไปเลย เออ ครับ
ก็ต้องเจอปัญหาแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ มีการเอาเงินไปอุ้มชูช่วยเหลือกัน
เขาเรียกมีการพยุงกันอยู่
พยุงกันไว้ละรองรับกันไว้ในที่สุดไอ้ปัญหาที่บอกว่าจะไม่รอดก็เริ่มเห็นปัญหาก็ค่อยๆคลี่คลายกันไป
เออ ครับ เขาเรียกลู่ทางแจ่มใสขึ้น
ก็เป็นการว่าเงินนั้นที่อาชีพเข้าไปก็ไปตามภาคอุตสาหกรรมการจ้างงานใครมือใครยาวเสาได้เสาเอาว่างั้นเนี่ยความหมายก็คือว่าใครเก่งใครมีความสามารถมันก็ดึงเม็ดเงินเนี่ยได้เข้ากระเป๋ามากกว่า
ครับ ครับ
นี่เฉพาะอเมริกานะ
อ่า
อี ยู ก็มี ญี่ปุ่นก็มีแต่ละประเทศนั้นเนี่ยก็มีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในสภาพคล่องและตรงนี้แหละที่เขาบอกว่าการรวมตัวกันเป็นประโยชน์ยังไงพอมันมีธุรกิจที่ธุรกรรมที่เชื่อมโยงกันเนี่ยพอมีใครคนใดคนหนึ่งกระตุ้นมันก็ไปผลโผให้อีกคนหนึ่งดีขึ้น
อ่า ครับ
เห็นว่าไหมฮะ
อ่า
มันเชื่อมโยงกันหมดเลยทั่วโลกเพราะฉะนั้นนี่คือการรวมตัวกันนะ
อืมอืม ครับ
นี่คือประโยชน์ของการรวมตัว
นั่นนั่นหมายถึงประเทศที่มีความเจริญแล้วแต่แต่คราวนี้เรามาพูดถึงกลุ่มประเทศที่กำลังก้ำกึ่งก้ำกึ่งอย่างแถบ
เจริญแล้ว อย่างอาเซียน เอซีเนี่ยตอนนี้ถ้ารวมตัวกันตอนนี้ก็เริ่มเห็นไหมครับ
อาเซียนอ่า อ่า
ตอนนี้ก็เริ่มมีรัฐมนตรี พาณิชย์นะครับแต่ละประเทศนะครับของไทยที่ส่งไปเขาก็เริ่มมาคุยกันว่าเอ๊ะแล้วในสิบประเทศเนี่ยใครจะตรงไหนใครจะแข่งขันได้ก็เริ่มขยายเริ่มทำธุรกรรมกัน
ครับ อืม
แล้วก็การทำธุรกรรมเนี่ยตอนนี้ตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะครับที่ พูดถึง องค์การการค้าโลกเขาก็ออกมาพูดนะวันก่อนผมมีโอกาสฟังของดร.สุภชัยพูดบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเมื่อเทียบแล้วการลงทุนเราเวลา
อืม
สามสี่ ปีมาเนี่ยประเทศไทยเอาเงินไปลงทุนในต่างประเทศมากกว่าที่ต่างประเทศมาลงทุนในประเทศไทย
อืม
เหตุผลเพราะว่า
ครับ
ตอนเนี้ยนะครับทุกคนก็ diversify คือไปอยากไปลงทุนเพราะว่าเมื่อมีการเปิดประเทศรองรับเนี่ยทุกคนก็ไปจ้องรองไว้ก่อนบริษัทใหญ่ๆก็ไปลุยไว้ก่อนเลย
เขาเรียกว่าเตรียมการไว้ก่อน
เตรียมการว่าอะไรเพราะเวลาเคลื่อนย้ายเสรีเนี่ยคนเนี่ยจากเราเคยขายของอยู่แค่หกสิบหกล้านคนนะประเทศไทยนะ
เออ ครับ เออ
ตอนนี้มันกลายเป็นหกร้อยล้านคน
อืม
เพราะว่า อี ซี มีรวมประชากรโดยเฉลี่ยแล้วหกร้อยล้านคนรวมกันแล้วนะ
ครับรวมมาแล้วอ่า
รวมกันแล้วนะโดยประมาณหกร้อยนะครับหกร้อยเศษหน่อยแต่เอาพูดตัวเลขกลมๆว่าหกร้อยล้านคนเนี่ยหกร้อยล้านคนเนี่ยมันสิบเท่าเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเริ่มไปวางกลยุทธ์ในการวางช่องทางหรือพูดง่ายๆไปสร้างเอาท์เลทช่องทางการกระจายสินค้า
ครับ เออ ครับ
ในต่างประเทศก็เริ่มมีการไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นเห็นไหมครับ
อืม
จากการรวมตัวทำให้มีนโยบายการลงทุนในต่างประเทศ แต่พูดก็พูดนะเรื่องนี้เนี่ยคนไม่ค่อยคิดแต่ผมอยากให้ข้อคิดนิดหนึ่งว่า
ครับ
วันนี้ทำไมทุกคนต้องไปลงทุนต่างประเทศ
เพราะอะไรอ่ะ
คือง่ายๆนะครับถ้าคุณกายมีเงินอยู่ในกระเป๋าในประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเราไม่ไปค้าขายกับใครเลยเรารวยเฉพาะเราเนี่ย
เออ ครับ
แต่วันนี้เราต้องพึ่งพาต่างพึ่งพาต่างประเทศ
อืม
ถ้าเงินเราอ่อนเราไปซื้อของมาได้น้อยอย่างเหมือนตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยผลิตข้าวได้เยอะแยะเลยนะแต่จะไปซื้อเครื่องบินสักลำเนี่ยอาจจะเผื่อข้าวเราไม่รู้กี่กี่ล้านตัน
เสียไปเยอะเออ
<laughs> หมายความว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นมูลค่าเนี่ยที่เราเอาเงินไปแลกเนี่ยนะครับถ้ามูลค่าเงินของเราน้อยกว่าเราก็ไปแลกของได้น้อยลง
ครับ
แต่ค่าเงินเราแข็งเราไปแลกของก็ได้เยอะขึ้นนำเข้ามาก็ได้เยอะขึ้น
เออ ครับ
ฉะนั้นการไปลงทุนในประเทศตอนนี้ค่าเงินเราใหญ่อเมริกันก็บอกว่าถ้าเขามีเงินดอลลาร์ถ้าทุกประเทศรับเงินดอลลาร์เขาเขาจะพิมพ์แบงค์เท่าไหร่ก็ได้เขาขอให้คนรับเงินเขาแล้วก็เอาเงินเขาไปซื้อถามว่าธนบัตรเนี่ยคือกระดาษไหม
ครับก็กระดาษ
แล้วแค่ตียี่ห้อใช่ไหม
อ่า
ตียี่ห้อแต่ถ้าไปตียี่ห้อประเทศไทยเราไปซื้อที่อื่นมันได้น้อยลงกว่าสามสิบเท่ายี่สิบเก้าเท่า
ครับ
แต่ถ้าไปซื้อเป็นปั๊มเป็นยี่ห้อกระดาษเนี่ยเป็นยี่ห้อดอลลาร์เนี่ยไปซื้อที่อื่น
ดอลลาร์
มันได้เพิ่มอีก
ครับ
ก็แสดงว่าทุกประเทศกำลังสร้างมูลค่าของเงินตัวเองเพื่อให้สามารถไปซื้อของเข้ามาได้แล้วก็ต้องขายของได้ด้วยนะ
อ่า
ต้องบริหารด้วยนะอย่างจีนเนี่ยเขาไม่ต้องให้เงินเขาแข็งมากเพราะถ้าแข็งมากเวลาไปขายของมันขายไม่ได้เขาต้องให้เงินค่าเขาอ่อนเพราะฉะนั้นทุกประเทศกำลังบริหารความสามารถความได้เปรียบของการค้าแล้วก็ทำให้ก่อเกิดประโยชน์ร่วมกันในขณะเดียวกันก็ balancing นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในโลกนี้โอ้โห ทุกที่ผมพูดมาทั้งญี่ปุ่นทั้งยุโรปทั้งอเมริกาพิมพ์ธนธนบัตรเพิ่มแต่ทำไมเงินเขาไม่อ่อน
ครับ อืม
อ่าเห็นไหม
เพราะว่าเพราะเพราะอะไร
อ่ะมันก็มีเศรษฐกิจค้ำอยู่
ครับ
มันก็มีเรื่องของการขับเคลื่อนอ่า
ทองเขาเยอะ เออ
มันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างนะ
ครับไม่ไม่ไม่ใช่ทองอย่างเดียวหรอกใช่ไหม
ทอง อ่าอาจจะบอกว่าทองที่ตกไปนี่เพราะว่าค่าเงินที่มันอ่อนหรือเปล่า <laughs> แต่จริงๆก็เงินไม่อ่อนเงินแข็งคนก็ไปซื้อเงินดอลลาร์เห็นไหมก็ทิ้งทองเมื่อก่อนเอ๊ะพิมพ์เงินเนี่ยทองมันต้องมีราคาเพิ่มขึ้นนะ
<laughs> ครับ เออ ครับ
แต่เอาจริงๆเป็นไงทองขึ้นไหม
อ่อน
ปัจจัยมันเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับต้องบอกว่าวันนี้มุมมองแนวความคิดไม่เหมือนเดิมแล้วโลกของการเปลี่ยนแปลงของการรวมตัวก็ดีกับปัจจัยหรือการมองคุณค่าที่แท้จริงก็เปลี่ยนไป
ครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดแล้วก็น่าสนใจที่สุดก็คือว่าวันนี้การรวมตัวของเศรษฐกิจก็ดีการรวมตัวของการทำธุรกรรมร่วมกันก็ดี และการรวมตัวไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายหรือเป็น network แบบไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าใช้ประโยชน์ให้เป็นนะครับแล้วมองให้เห็นคุณค่าแล้วสร้างคุณค่าให้เกิด ไอ้นี่แหละครับน่าสนใจ
เขาเรียกว่าสร้างมูลค่าเพิ่มร่วมกันอย่างนั้นใช่ไหม
ร่วมกันใช้ประโยชน์ร่วมกัน
เออ ครับ
ตรงนี้แหละครับสามารถกลับมาเป็นคุณค่าและเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เป็นเจ้าของเครือข่ายหรือคนที่อยู่ในเครือข่ายนั้นได้ประโยชน์ร่วมกันไม่ว่าเราจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของ community ของการรวมตัวกันหรือว่าจะเป็นสังคมไหนแล้วขอให้มีการรวมกันและการรวมกันนำมาสู่ประโยชน์หรือคุณค่าที่ได้แชร์ร่วมกัน
ครับ
อันนี้สำคัญครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าท่านผู้ชมครับ เราจะมาพูด วิธีคิดวิสัยทัศน์ของดรสมชายหัตถลีละหานะครับ ในฐานะนายกสมาคมการพัฒนาขายตรงไทย ว่าจะขับเคลื่อนอย่างไร เพราะอีกปีสองปีข้างหน้า ตลาด เอ ซี จะเปิดแล้ววงการขายตรงไทยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับทิศทางของสมาคม โดยเฉพาะการสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยจะเป็นอย่างไร การรวมตัวการผนึกกำลังกันในยุคนี้สมัยนี้ที่มาเป็นสมาคมหรือสมาพันธ์มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน ดรสมชายหัตถ์ลีหานายกสมาคมการพัฒนาขายตรงไทยจะมาให้คำตอบทุกแง่ทุกมุมครับ เอางี้ดร
ครับ
คือปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่า วงการขายตรงไทยเนี่ยเอาขายตรงเลยดีกว่า
ครับ
มีอยู่ สามสี่ สมาคม เอาพูดถึงสมาคมของของดรสมชายเนี่ย ทิศทางเป็นยังไง
ครับ ก็ต้องออกตัวก่อนนะไม่ใช่สมาคมของผมนะ <laughs> ในฐานะที่ผมได้รับบทบาทการเป็นผู้นำของสมาคมคือการเป็นนายกสมาคม
อ่าเป็นนายกสมาคม ครับ เพิ่งได้รับเลือกขึ้นมา
คือต้องบอกว่าการเป็นสมาคมนี่คือการเอากิจกรรมที่มีความสอดคล้องกันวัตถุประสงค์มองไปข้างหน้าสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้น
อืม
แล้วก็มาคิดร่วมกันแล้วก็มารวมตัวกันเป็นสมาคมเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าการรวมตัวของแต่ละประเทศนั้นน่ะก็มาเป็นเรื่องของประชาคม
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ อ่า
แต่พอประชาคมอาเซียนก็ดีเราย่อลงมาเห็นว่าถ้าอย่างวันนี้ถ้าในแง่ของบริษัทมารวมตัวกันมันก็เป็นสมาคม
สมาคม
และจากสมาคมและสมาคมรวมกันรวมกันก็เป็นสมาพันธ์
สมาพันธ์
อ่านะครับ
ครับ
แล้วในบริษัทนั้นเองเนี่ยนะครับของการรวมตัวของคนในองค์กรก็รวมกันเป็นหนึ่งบริษัท
อืม
เห็นนะครับว่า
ครับ
นี่คือการรวมทั้งทั้งสิ้นนะครับที่เราพูดกันวันนี้นี่คือเรื่องของการรวมตัวกันแต่การรวมตัวของในเชิงการค้าก็ดีเชิงเรื่องของกิจกรรมและประโยชน์ร่วมกันในสังคมก็ดีเนี่ยนะครับก็แล้วแต่วัตถุประสงค์นะครับของกิจกรรมนั้นๆหรือกิจการนั้นๆ
ครับ
แต่เรามาพูดถึงว่าอย่างสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยนะครับโดยเฉพาะที่ผมได้รับบทบาทเป็นนายกสมาคมซึ่งเพิ่งแต่งตั้งกันมาเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า
ก็โดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับเราก็ถ้าพูดถึงโดยทุกสมาคมก่อนนะครับอย่างล่าสุดเนี่ย ผมได้รับได้รับการอบรมแล้วก็ไปร่วมอยู่ในสมาคมการค้าที่เขาอบรมกันร่วมกันเนี่ยนะครับ
ครับหมายถึงว่าหลากหลายสมาคม
ก็มีอยู่ประมาณ หลากหลายสมาคมไม่ใช่สมาคมขายตรงเดียวมีสมาคมอื่นๆนะครับสมาคมเรื่องของสปาไทยสมาคมปริ้นสกรีนสมาคม
เออ ครับ อืม
โลกสีเขียวสมาคมการค้าอาเซียนเนี่ยมารวมกันเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า
พอมารวมกันเป็นสมาคมหลายๆสมาคมอย่างที่เขาเราเขาเนี่ยนะครับเมื่อตั้งแต่มีนาเนี่ยเขาอบรมกันไป
ครับ
เพิ่งจบเนี่ยนะครับเราก็มาประชุมกันในรุ่นนี้เนี่ยมีอยู่ยี่สิบเจ็ดสมาคม
อืม
ซึ่งผมก็ได้รับหนึ่งบทบาทก็คือการเป็นรองประธานกลุ่มของสมาคม
ครับ อืม
เราก็กำลังยกฐานะกันไปเป็นสมาพันธ์
เออ
เห็นภาพไหมฮะ
ก็คือรวมกลุ่มหลากหลายสมาคม
อ่าครับ ก็มาเป็นสมาพันธ์
ให้เป็นสมาพันธ์
พาพาพันธ์
เออ
โดยสมาพันธ์ก็มีวัตถุประสงค์ว่าโดยจริงๆแล้วก็คือสมาคมแหละแต่นี้เขาเรียกว่าเป็นสมาคมสมาพันธ์ นะครับไม่ใช่สมาพันธ์สมาคมแล้วเดี๋ยวนี้เป็นสมาคมสมาพันธ์
อืม สมาพันธ์อ่า
คือเป็นหนึ่งสมาคมแต่เป็นสมาคมที่รวมเอาทุกสมาคมมารวมกันเขาเรียกว่าสมาพันธ์นะครับ
ครับ อืม